ฟังฝรั่งไม่เข้าใจอยากหนีเข้าไปในป่ามืด วันนี้นะคะ ก่อนคุณที่จะหนีเข้าไปค่ะ มาค่ะ มา train การฟังแล้วก็ออกเสียงไปพร้อมกับพลอยค่ะ ก่อนที่คุณจะไปฟังเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณฟังไม่รู้คำศัพท์ ไม่เข้าใจเนื้อหา ไม่ว่าจะฟังดังเบาบ่อยแค่ไหนก็ฟังไม่ออกค่ะ ดังนั้นเติมศัพท์ก่อนนะคะ วันนี้ศัพท์สวยมากทุกคน เตรียมสมุดจด เตรียมน้ำนะคะ เพื่อว่าคุณจะได้ออกเสียงตามพลอยเลยค่ะคำที่หนึ่งนะคะคำว่า mentally mentally แปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับจิตใจ เพราะ mental แปลว่าเกี่ยวกับจิตใจ mentally คืออย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างการใช้เนี่ย เวลาที่พลอยไปบินมาก่อนพลอยเป็นแอร์นะคะ แล้วหัวหน้าชอบถามว่า are you mentally and physically fit to fly คุณพร้อมไหมคะ mentally ทางจิตใจทางร่างกายเนี่ย พร้อมที่จะบินไหม Are you mentally and physically fit to fly ตอนนี้นะคะ คุณสามารถแบบใช้ถามลูกน้องว่า are you mentally and physically fit to work พร้อมไหมคะ ทั้งจิตใจทั้งร่างกายเนี่ย พร้อมทำงานไหม mentally มักใช้คู่กับ physically mentally ด้านจิตใจ physically ด้านร่างกาย ต่อไปนะคะคำว่า emotionally emotionally แปลว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับอารมณ์เนาะอ่า emotionally มาจาก emotion emotion แปลว่าอารมณ์ emotionally เป็น adverb เวลาเราแปลไม่ต้องแปลตรงตัวนะคะ อ่านให้ครบทั้งหมดนะคะ แล้วแปลทีเดียวตามความเข้าใจค่ะคำว่า peace นะคะ peace แปลว่าสันติหรือสันติภาพ peace สมมุติว่าเราเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วเราแบบทะเลาะกันนะคะ และทีนี้เราแบบอยากจะรู้สึกว่าปรองดองกันแล้วนะคะ เราสามารถยกนิ้วมาแบบนี้นะคะ แล้วบอกว่า peace peace อ่า แบบนี้นะคะ ก็คือ เฮ้ย สันติภาพชั่วคราว อ่า เราพักรบก่อนนะคะ peace แบบนี้นะ หรือถ้าสมมติคุณเคยดูหนังฝรั่งนะ ตรงที่หน้าหลุมศพนะเขาจะเขียนว่า rest in peace คือทำไม ขอให้หลับไปอย่างสันติภาพ ขอให้หลับไปอย่างสงบสุขนะคะ เป็นแบบ in peace rest in peace อ่า peace ในที่นี้จะใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า tight ค่ะคำว่า tight นะคะ มันแปลว่าอะไรที่มันแน่น อะไรที่มันคับนะคะ เวลาที่เราแบบว่าใส่กางเกงคับเนาะ เราคนไทยชอบใช้คำว่า fit แต่ฝรั่งไม่ใช่ fit นะคะ fit แปลว่าพอดี อย่างเช่น these trousers fit me these trousers fit me ก็คือกางเกงขายาวเนี้ยมันพอดีกับฉัน fit me นะคะ fit me แต่ถ้า these trousers are tight these trousers are tight ก็คือกางเกงนี้มันแน่นเหลือเกินอ่ะ มันแน่นนะคะ tight ในที่นี้นะคะ สามารถเอาไปอธิบายนะว่าใกล้ชิดแบบสนิทแนบแน่นอย่างนี้ก็ได้นะ tight tight ในที่นี้จะแปลว่าอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะคำว่า poor eyesight poor eyesight eyesight แปลว่าสายตา poor แปลว่าแย่ ก็คือสายตาที่แย่ มองไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยชัดเนี่ย poor eyesight แต่ถ้าคุณสายตาสั้นนะคะ ฝรั่งจะมีคำว่า short sighted eye short sighted eye คือสายตาสั้น เวลาใช้ใช้กับ verb to have I have short sighted eye I have short-sighted eye คุณจำเสียงพลอยไว้นะ ถ้าคุณสายตาสั้นน่ะ คุณบอกฝรั่งแบบนี้ I have short-sighted eye I have short-sighted eye เวลาเรียนนะคะ เรียนประโยคที่ฝรั่งใช้ copy ให้เหมือนที่สุดนะคะ แล้วเอาฝึกใช้ในสถานการณ์ของเราค่ะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า fix นะคะ fix เนี่ยก็คือซ่อม หรือว่าแก้ก็ได้นะคะ fix I need to fix this เออ I need to fix this คือฉันจะต้องแบบแก้ไขเรื่องนี้ด้วยตัวฉันเอง I need to fix this by myself I need to fix this by myself ฉันต้องแก้เรื่องนี้ด้วยตัวเอง fix could you please fix this for me โอ้ช่วยซ่อมอันนี้ให้หน่อยค่ะ บอก maintenance นะ please fix this for me อ่ะช่วยซ่อมอันนี้ให้หน่อยอ่ะ fix มีหลายความหมายแล้วแต่บริบท บริบทนี้จะหมายความถึงอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า get up นะคะ get up เนี่ยแปลว่าลุกขึ้นนะคะ อย่างเช่นคุณแม่นะคะ สายแล้วนะคะ บอกลูกว่า hey boy hey baby hey babe หรือว่า hey hey อะไรดีวะหนึ่งสองสามสมมุตินะคะว่าคุณแม่นะคะ เริ่มสายแล้วค่ะ บอกลูกว่า babe you need to get up now we're late คือลูก you need to get up ต้องลุกขึ้นได้แล้วนะคะ it's late เราสายแล้ว it's late you need to get up now it's late you need to get up now อ่าแบบนี้นะคะ get up ก็แปลว่าลุกขึ้น wake up แปลว่าตื่นนะคะอ่าความหมายใกล้ๆกันเนาะ get up now wake up now ต่อไปคำว่า in the middle of นะคะ in the middle of แม่เราพูดแบบนี้นะ ฝรั่งอ่านว่า in the middle of middle มีเสียงลอลิงข้างหลังนะคะ ไปเชื่อมกับ of เป็น middle of middle of in the middle of in the middle of อ่าแปลว่าในช่วง อย่างเช่น ในช่วงกลางคืนเนี่ย ในระหว่างช่วงกลางคืน in the middle of the night in the middle of the night อย่างเช่นพลอยจะบอกว่า I got up in the middle of the night to go to the toilet I got up in the middle of the night to go to the toilet ก็คือครูพลอยตื่นขึ้นนะคะ ในช่วงนอนนอนอยู่เนี่ยแบบตื่นขึ้นมาเพื่อไปชิงช่องค่ะ ไปห้องน้ำต่อไปนะคะคำว่า poof นะคะ poof คือของฝรั่งคือแวบ แวบ แสงที่แบบแวบ คนไทยพูดว่าแวบแวบนะ แสงมันแบบปุ๊บพับปุ๊บพับอย่างเงี้ย ฝรั่งนะจะแทนคำว่าแวบนะด้วยคำว่า poof poof อ่าโอเค poof แปลว่าแวบนั่นเองแวบแวบคำต่อไปนะคะคำว่า incredible ค่ะ incredible เนี่ยแปลว่าสุดยอด เหมือนกับคำว่า wonderful เหมือนกับคำว่า good job นะคะ เอาไว้ชื่นชม incredible ที่เราแบบตะลึงแบบโอ้โหทำได้ไง incredible อ่า in awe of นะ in awe of แปลว่ายำเกรง แปลว่าตะลึงพรึงเพริดนะคะ แล้วแต่บริบท บริบทนี้จะแปลว่าอะไร มาดูกันค่ะ เอ๊ะ เพิ่มเติมนิดนึงคะคำว่า in awe of นะ มักใช้กับ verb to be นะคะ อย่างเช่น I am in awe of you I am in awe of him ทำไมคะ ถ้าใครได้ดูเรื่องที่แล้วเนี่ย Playing with Fate นะ ที่ผู้หญิงคนนึงนะคะ เขาจะไปฉีดปากทำศัลยกรรมทำใหม่ทั้งตัวนะคะ God ค่ะ พระเจ้าก็แบบงงค่ะ God was in awe of her God was in awe of her พระเจ้าก็แบบตะลึงนะคะ กับผู้หญิงคนนี้นะ ทุกคน people are in awe of her people are in awe of her ผู้คนก็แบบตะลึงนะคะ คือชีได้ลุคใหม่ทั้งร่างกายและหน้าตานะคะ ดังนั้นเนี่ย in awe of ใช้ในความหมายว่าตะลึงพรึงเพริด หรือยำเกรงนะมีสองความหมายแล้วแต่บริบท ต่อไปนะคะคำว่า relationship ก็คือความสัมพันธ์ค่ะ relationship นะคะ ตรงเลนะดัง relationship relationship ที่พลอยขยับร่างกายด้วยนี่นะคะ เพราะว่าคุณจะได้จำได้ค่ะ ถ้าคุณใช้ร่างกายในการจดจำคำศัพท์ มันจะจำได้ง่ายขึ้นค่ะ relationship relationship <laughs> เน้นตรงเลนะคะเลตรงรีนะ อย่าลืมเสียง R นะ เสียง R ของฝรั่งมีความหมาย เสียงทุกเสียง R เนี่ยต้องชัด incredible my incredible incredible relationship relationship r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  เสียง R นะคะ ถ้าทุกคนยังทำไม่ได้เนี่ย มันเหมือนกับคำว่าแรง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 กับแกแรงเหลือเกินแรงแรงเนี่ย วางลิ้นที่เดียวกันนะคะ ใครที่พูดภาษาใต้นะคะ ก็จะพูดภาษาอังกฤษชัดค่ะ เพราะว่าเสียง R เนี่ยมีเยอะมาก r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 elationship relationship แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะคือ exclaim ค่ะ exclaim นี่คืออุทาน ถ้าใครรู้จักเครื่องหมายอุทานเนี่ย ชื่อเต็มภาษาอังกฤษนามสกุลเต็มชื่อ exclamation exclamation เครื่องหมายนี้ ติ้งตอง เครื่องหมายติ้งตอง exclamation exclamation exclaim แปลว่าอุทาน หรือว่ากล่าวด้วยความตกใจนะคะคำว่า pee pee แปลว่าชิงช่องอ่า I need to pee I need to pee พูดกับเพื่อนสนิทนะคะ แต่ถ้าไม่สนิทเนี่ย pee ไม่ได้นะคะ พูดแค่ I need a toilet ฉันต้องการห้องน้ำพอนะ จะไป pee หรือจะไปพูแล้วแต่คุณค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า refrigerator refrigerator เนี่ยแปลว่าตู้เย็น <laughs> คำยาวมากนะ refrigerator ห้าพยางค์ refrigerator refrigerator เน้นตรง refrigerator สองที่ refrit frit แบบว่าดังขึ้นมานิดนึง จะเรเรดังๆนะคะ ดังที่สุด ถ้าคุณเนี่ยพูดคำนี้ไม่ได้นะคะ ให้คุณนวดลิ้นก่อนด้วยคำว่าจุกได้ไหมคะ ลองจับเวลาที่เกินสิบวิไหม ถ้ายังไม่เกินสิบวิ เอาใหม่นะคะ ดัดลิ้นใหม่ค่ะ จุกแบบนี้ค่ะ refrigerator แปลว่าตู้เย็น พูดสั้นๆ fridge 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 อืมมันก็ยังมีเสียง R อยู่ดีนะคะ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคำศัพท์สำคัญในเรื่องนี้ ทีนี้ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของเราวันนี้ด้วยกันค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปค่ะ อ่า The doctor says Rally everything looks great อ่า คุณหมอนะคะ บอกว่า says บอกว่า Larry everything looks great คุณตา คุณตาชื่อ Larry นะคะ ไม่ใช่ Larry นะ Larry คนไทย พอไปฝรั่งปุ๊บ คุณตาจะชื่อ Larry ตรง re อย่าลืมเสียง R นะคะ Larry Larry Larry, everything looks great. คุณตาแรลลี่ ทุกอย่างโอเคมากนะ ดูดีมากเลย สุขภาพดูดีนะ ดูร่างกายดีสดชื่นพร้อมมาก Everything looks great. อ่ะแล้วไงคะ How are you doing? คำว่า how are you doing นะคะ เป็นการถามว่าสบายดีไหม เป็นไงบ้างนะคะ ใช้บ่อยมาก บ่อยกว่า how are you ดังนั้นนะคะ เวลาคุณจะถามใครว่า how are you นะคะ คุณสามารถถามได้ว่า how you doing? How you doing? เสียง r นะ บางทีไม่ออกนะ แบบพูดเร็วมากจะเกิดการลดไป how are you are you are you ความสำคัญคือคำว่า how กับ do How are you doing? How are you doing? How are you doing? How you doing? How you doing? How you doing? อ่าแบบนี้นะคะแบบเร็วๆฝรั่งจะถามกันเนาะ mentally เกี่ยวกับจิตใจ and emotionally เกี่ยวกับอารมณ์ คุณตา how you doing mentally and emotionally? เรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์เป็นไงบ้างครับอ่ะคุณหมอก็ถามเนาะคุณหมอก็พูดต่อค่ะว่า Are you at peace with God? Are you at peace with God? เฮ้ย คุณตา คุณตาเดี๋ยวนี้คุณตา connect กับพระเจ้าได้แล้วเหรอ Are you at peace with God ก็คือประมาณนี้ มีความแบบว่ามีสันติสุขในหัวใจแบบว่า connect กับพระเจ้านะ ฝรั่งศาสนาคริสต์นะคะจะเชื่อเรื่องของพระเจ้านะ Are you at peace? Are you at peace with God? คำว่า to be at peace นะคะ สามารถใช้ในกรณีที่แบบ I'm at peace with myself คือหมายฉัน happy อะเวลา I'm happy เนี่ยมันเป็นคำง่าย I'm very happy ให้พูดอีกแบบหนึ่งสมมติว่าคุณเนี่ยพูดประโยคภาษาอังกฤษได้แล้วอ่ะคุณลองพูดอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการขยายคำศัพท์ I am at peace with myself. I am at peace with myself. ฉันมีสันติภาพกับตัวเอง คือฉัน happy กับตัวเอง ฉันดีใจที่ฉันเป็นตัวเอง I'm at peace with myself. ต่อไปนะคะอ่ะกลับมาที่คุณตาค่ะ Are you at peace with God? คุณหมอถามเนาะว่าแบบคุณตาเป็นไงคะ ช่วงนี้ connect กับพระเจ้า เออ รู้สึกแบบว่าอินกับพระเจ้าเหรอครับ Larry replies อ่ะคุณตา Larry นะคะ ก็ตอบว่า God and I are tight. อ่า tight คืออะไรไหมแน่นๆ อะไรคับๆนะคะ God and I are tight ก็คือเราแบบ connect กันแบบแนบแน่นมาก นั่นเอง God and I are tight. อ่าแล้วไงคะ He knows I have poor eyesight. พระเจ้ารู้ครับว่าคุณตาเนี่ยมี poor eyesight มีสายตาที่ค่อนข้างแย่ so he's fixed it. He apostrophe s อ่านเป็น his นะคะ อ่านเป็นเสียงเดียวว่า his his แล้วก็ fixed ไหมไม่ fixed นะ fixed fixed so he's fixed it. He's fixed it หรือ he's fixed it. He fixed it อ่า he's fixed it. He's fixed it อ่าพระเจ้าก็เลยซ่อมมาฮะซ่อมตาที่แย่ให้กับคุณตา อืม So when I get up in the middle of the night when I เชื่อมเสียงด้วย when มีนอหนูไปเชื่อมกับ I เป็น when I get up เป็น get up หรือ get up นะคะ ตัว t ในที่นี้อยู่ระหว่างเสียงสระเสียงเอใช่ไหมคำว่า get g e t get เสียงเออยู่หน้าตัว t แล้วก็ up นะคะ เสียงเออยู่ข้างหลังตัว t สระสองเสียงเนี่ยทำให้ตัว t นะคะ บางทีถูกทอนไปนะคะแบบเมกันอ่านเป็นดอเด็กนะคะ get up get up get up pin get up pin up มีพอผ่านเชื่อมอีกแล้วค่ะ เป็น pin get a pin get a pin get a pin the middle of เมื่อกี้เราฝึกแล้ว middle มีลอลิง ไปเชื่อมกับ of เป็น middle of โอ้โห เชื่อมรัวๆนะคะ ถ้าเชื่อมต้องพูดเร็วนะคะ ถ้าพูดช้าไม่เชื่อมค่ะ So when I get up in the middle of the night to go to the bathroom bathroom ก็คือห้องน้ำ ตอนที่ตานะ ลุกขึ้นมาตอนคืนเนี่ย เพื่อจะไปชิงช่องนะคะ ไปเข้าห้องน้ำ go to the bathroom ไปห้องน้ำนะคะ poof เว็บอ่าเสียงก็มาแล้วค่ะ เว็บ So when I get up in the middle of the night to go to the bathroom poof อ่าแสงก็มา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ the light goes on อ่า goes on ก็คือมีแสงเว็บเกิดขึ้น When I'm done poof นะคะ เวลาที่เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บก็ poof เว็บอีกแล้วค่ะ เว็บ The light goes off the light goes off ก็คือแสงก็ดับ เว็บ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 เนี่ย the light goes on the light goes off poof poof อ่า เห็นไหมเอาไปใช้ต่อ พูดต่อได้นะคะ ต่อไปค่ะ wow that's incredible incredible ก็คือ โอ้โห สุดยอดมากเลย มันเหลือเชื่อมากเลย wow that's incredible the doctor says คุณหมอก็กล่าวไว้แบบนั้นนะคะ โอ้คุณตานี่อาจจะมีconnection กับพระเจ้าจริงๆนะเนี่ย อ่า คุณหมอก็ incredible โอ้โห เหลือเชื่อมากจริงๆ ยังไงคะ A little later a little later ก็คือหลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่ง a little later a little later เวลาพูดเร็วนะคะ จะเป็น little later เป็นดอเด็กทั้งสองอัน a little later แบบอเมริกันนะทุกคนตัว T เนี่ย บางทีจะถูกลดไปเป็นดอเด็กนะคะ เพราะว่าตัว T เป็นเสียงที่มีลมเนาะ เวลาคนพูดเนี่ยมันสะดุดอะคนอเมริกันชอบแบบจริงๆขี้เกียจพูดแหละ ก็เลยลดเป็นเสียงดอเด็ก a little later a little later little little later อ่ะ โอเคนะ ต่อไป a little later in the day อ่ะในวันนั้นนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งในวันนั้นเลย the doctor calls Larry's wife ทำไมคะ คุณหมอนะก็โทรไปหาภรรยาของคุณตาแลรี่ค่ะ Larry's wife Larry's wife สมมุตินะคะ ถ้ามีเสียงที่ยากออกไม่ค่อยได้เนี่ย ให้อ้าปากกว้างขึ้น ลิ้นจะมีที่กลับตัวนะคะ แล้วเราจะออกเสียงได้ชัด อย่างเช่น the doctor calls Larry's wife อันนี้ออกยากนะ ถ้าจะออกให้ชัดเนี่ยออกยากนะ The doctor calls Larry's wife Larry's wife เห็นไหมมีทุกเสียงที่ยากรวมกันนะคะใน Larry's wife อ่าคุณหมอก็โทรไปหาภรรยาของคุณตา Bonnie he says อ่า Bonnie คือชื่อภรรยาของคุณตา Larry is doing fine อ่าคุณตา Larry โอเคมาก but I had to call you because I'm in awe of his relationship with God. คุณหมอก็แบบเซอร์ไพรส์นะคะ รู้สึกว่า โอ้โห ตะลึงพรึงเพริดนะคะ กับ relation คือความสัมพันธ์ของคุณตากับพระเจ้าเนาะ Larry is doing fine คุณตา Larry ทุกอย่างโอเคมากครับอ่า but I had to call you แต่ผมต้องโทรมา I had to call you because I'm in awe of his relationship with God เพราะว่าผมอะ surprise ผมแบบตะลึงนะคะ กับ his relationship ความสัมพันธ์ของคุณตา Larry กับพระเจ้า เออ นะ คุณหมอก็พูดต่อค่ะ Is it true that he gets up during the night and poof, the light goes on in the bathroom? เออ Is it true that แล้วก็บวกสิ่งที่เราอยากถามว่ามันจริงหรือไม่จริง อย่างเช่น มันจริงไหมที่คุณตาเนี่ย he gets up during the night ว่าคุณตาเนี่ยลุกขึ้นมาตอนคืน and poof แล้วก็มีแสงแวบ the light goes on แสงก็มาอ่า in the bathroom ในห้องน้ำเออ จริงไหมจริงไหม แล้วก็ and when he's done, poof, the light goes off เฮ้ย แล้วตอนที่คุณตาใช้ห้องน้ำเสร็จเนี่ย แสงก็ดับ เออ แสงมันไม่มีดับๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อคุณหมอนะคะ รู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะคะ โอ้โห คุณตาคนนี้นะต้อง connect กับพระเจ้าได้แน่ๆเลย He must be at peace with God. สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปค่ะ ภรรยานะคะ คุณโบนี่ตอบค่ะ ชีตอบว่า Oh no, exclaimed Bonnie อ่า exclaim คืออุทาน อุทานแบบ exclaim อุทานด้วยความตกใจตะลึงพรึงเพริดไม่จริง อ่า Oh no อ่ะไม่ค่ะ ไม่ ไม่ค่ะหมอ ไม่ ทำไมอ่ะ He's peeing in the refrigerator again ก็คือ โอ้ย สามีฉันเหรอคะ นางไปฉี่ในตู้เย็นอีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> คือทำไม แสงนะ the light goes on เปิดตู้เย็นนะ แสงก็มี and the light goes off ปิดตู้เย็น แสงก็ดับใช่ไหมคะ เปิดเปิดปิดปิดอยู่อย่างนั้นนะคะ เข้าห้องน้ำอยู่หน้าตู้เย็นค่ะ และเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า Where's the bathroom again? Where's the bathroom again? ห้องน้ำอยู่ไหนนะ อีกทีสิ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็รู้ความหมายของเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมา train หูให้คุณได้ยินเสียงฝรั่งนะคะพอจะอ่าน rate ปกตินะ ที่แบบฝรั่งเขาใช้อะเสียงแบบนี้เลยนะคะ rate ปกติที่เขาเล่าเรื่องนะคะ ตอนนี้ให้คุณคิดภาพตาม ในขณะที่คุณฟังเสียงของพลอยนะ คิดภาพเหตุการณ์ที่เล่าเมื่อกี้นะ ลิงก์เสียงที่ได้ยินกับความหมายที่เข้าใจนะ ตอนนี้พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วมา train หูกันค่ะ The doctor says, "Rally, everything looks great. How are you doing mentally and emotionally? Are you at peace with God?" Rally replies, "God and I are tight. He knows I have poor eyesight, so he fixes it. So when I get up in the middle of the night to go to the bathroom, poof, The light goes on. When I'm done, poof, the light goes off. Wow, that's incredible, the doctor says. A little later in the day, the doctor calls Larry's wife. Bonnie, he says, Larry is doing fine, but I had to call you because I'm in awe of his relationship with God. It is true that he gets up during the night and poof, the light goes on in the bathroom. And when he's done, poof, the light goes off. Oh no, exclaims Bonnie. He's peeing the refrigerator again. <laughs> ด้วยความโมโหนะคะภรรยาต้องทำความสะอาดหลังจากนั้น And this story is called Where's the bathroom again? Where's the bathroom again? ถ้าคุณชอบเรียนแบบนี้นะคะพลอยมีคอร์สที่ชื่อว่า Magic Ears ค่ะ เป็นคอร์สที่จะ train หูของคุณให้ได้ยินเสียงฝรั่ง การออกเสียงของคุณให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เราจะมีการ train ค่อนข้าง private นะคะ เป็น private กลุ่มเล็กเนาะ train แบบตัวต่อตัวเลย คือคุณฝึก คุณจะได้คำปรึกษาโดยตรงจากพลอยและทีมคุณครูนะคะ ที่จะช่วยให้การออกเสียงของคุณเนี่ยดีขึ้นเฉพาะคุณคำปรึกษาที่มีเนี่ยมีเฉพาะคุณ ถ้าคุณอยู่ในระดับที่ advanced เราก็จะมีคำปรึกษาแบบ advanced ให้นะคะ ถ้าคุณกำลังเพิ่งเริ่มต้นเป็น beginner หรือ intermediate นะคะ เราก็จะมีคำปรึกษาให้เฉพาะคุณ เพื่อนๆหลายคนในที่นี้ได้ลงเรียนคอร์สนี้แล้วมีความประทับใจมาก สนุกมากนะคะ เพราะนอกจากคอร์สที่คุณจะได้ฝึกแล้วนะคะ คุณยังมี community นะคะ ที่มีคนที่มีความสนใจเหมือนเหมือนกัน คนที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษเหมือนเหมือนกับคุณนะคะ อยู่ในกลุ่มนะ เพราะว่านอกจากคอร์สที่คุณจะได้นะคะ คุณก็ยังได้ไลน์ที่ปรึกษา สามารถถามการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ คุณคิดดูนะ ถ้าคุณไปถามแบบคำถามหลาย ๆคำถามเนี่ย แล้วถ้ามันต้องจ่ายตังค์จริงๆอ่ะน่าจะเป็นหลักแสนนะคะ แต่สำหรับคนที่ลงคอร์ส Magic Ear นะคะ จะได้ไลน์ที่ปรึกษาพิเศษเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับการสื่อสารในชีวิตประจำวันของคุณ ให้คุณสื่อสารได้อย่างดีขึ้น ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น บางทีเนี่ยคุณสงสัยอะคุณไม่กล้าไปถามอะคุณกลัวดูไม่ดีนะ คือไม่รู้จะถามใครด้วยถามเพื่อนเพื่อนก็ไม่ค่อยตอบนะ ดังนั้นถามพลอยได้นะคะ ถ้าคุณได้ลง Magic Ear นะคะ สามารถมาอยู่ใน community สาวๆๆนะที่มีความไฟแรงกับพวกเรานะคะ เพื่อนของเราฝึกนะคะ เพื่อนอีกคนนึงก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ มันสนุกมากค่ะ และถ้าคุณโชคดีคุณจะได้เข้ามาใน community นี้นะคะ และถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ at line at at englishsmile at englishsmile มาพบกับพลอย และก็ทีมงานคุณครูใจดีได้ในคอร์สนี้เลยค่ะ และสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะพลอยอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจจด ตั้งใจออกเสียงอย่างเต็มที่นะคะ และก็ขอให้คุณมีวันที่ดี มีทักษะที่มากขึ้นทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันในคอนเทนต์ต่อๆไปนะคะ Have a wonderful day everyone. Bye.
เช่น สมมติว่าเราทะเลาะกับน้อง <laughs> ไม่ทะเลาะกับน้อง ไม่ไม่เอาใหม่นึกสาม relationship เน้นตรงเลเล relationship relay เนี่ยของของคนไทย หนึ่งสองสามตัว T ในที่นี้อยู่ระหว่างเสียงสระสระอะไรสระเกเอ อ้าว that's incredible คุณหมอก็แบบ โอ้โห ประทับใจ โอ้ คุณตา incredible มันแบบไม่น่าเชื่อมันเหลือเชื่อมากเลยค่ะคุณตา เป็นผู้ชายลืมไปเอาใหม่ หนึ่งสองสามสรุปว่า he's not doing fine นะคะ เออสรุปว่า เออ ไม่สรุปอ่าและเรื่องนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าคุณชอบ